เราอยู่ในแบบฝึกหัดที่1นะครับ แบบฝึกหัดเกี่ยวกับจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะ ในแบบฝึกหัดที่ 1.1 มาดูกันเลยครับ แบบฝึกหัดนี้เขาจะมีรูปให้เรานะครับ ในข้อแรก แล้วโจทย์บอกว่าอะไรครับ โจทย์บอกว่าให้ทำการระบายสีลูกคิด ตรงนี้คือลูกคิดเนาะนะครับ แสดงจำนวนนะครับ จำนวนจะมีให้มานะครับ จำนวนมีให้เราทำการระบายสี ฉะนั้นเราจะต้องดูหลักครับว่าหลักประจำของตัวเลขแต่ละตัวนี้คือหลักอะไรนะครับ เราอ่านหลักเป็นไหม ก็คือหลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น ฉะนั้น 4 นี้อยู่ที่หมื่นนะครับ 1 อยู่ที่พัน 9 อยู่ที่ร้อยนะครับ 0 อยู่ที่หลัก 10 แล้วก็ 7 อยู่ที่หลักหน่วย เราก็มาดูครับว่าแต่ละหลักของเรานะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วทำการระบายเอาไว้ ฉะนั้น 4 อยู่ในหลักหมื่นใช่ไหมครับ เราก็ทำการระบายหลักหมื่นง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากนะ ฉะนั้นเราจะทำการระบายตามนี้แล้วนะครับ ระบายตามโจทย์กำหนดมา 41,907 นะครับ ฉะนั้นเราจะทำการระบายหลักหมื่นไว้ที่ 4 ช่องนะครับ 4 ช่องระบายให้พอดีนะครับ 1,000 นะครับ หลักพันนะครับ เห็นหลักพันเนาะ คำว่าพันอยู่นี่นะครับ โอเค 900 9 ก็คือ 9 แท่งเลยครับ โอเค ระบายให้หมด เอาให้สวยงามเองนะ หลัก 10 ไม่มีก็เป็น 0 ไว้ครับ แล้วก็ 7 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เอาให้ได้ 7 โอเคนะครับ 41,900 แล้วก็อีก 7 ครับ โอเคครับ มาดูข้อที่ 2 กันครับ ข้อที่ 2 เป็น 90,000 กับอีก 35 ครับ 0 0 มันไม่ระบายอยู่แล้วก็ง่ายเลยครับ งั้นหลักแสนไม่ใช่นะ อยู่ที่หลักหมื่นก่อนนะครับ เป็น 9 ครับ แล้วก็หลัก 10 เป็น 3 ระบายยังไงก็ได้เนาะ แล้วก็หลักนี่เป็น 5 ครับ 1 2 3 4 5 อยู่ตรงนี้ครับ 5 อย่าเกินนะ เวลาทำการลบแล้วมันจะลบลำบาก โอเค ทวนอีกทีหนึ่งครับ 90,035 โอเคครับ ถูกต้อง หันมาดูข้อต่อไปครับ ข้อที่ 2 โจทย์ให้เราทำอะไรเอ่ย ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก เลขอาราบิกนะครับ เลขไทยก็คือนี่ช่องเขียนฮินดูอาราบิก เลขไทย หรือตัวหนังสือตรงนี้ครับ แสดงจำนวน โอเค งั้นเรามาดูครับ ข้อที่ 1 ตัวจำนวนคืออะไรครับ ตัวเลขอินโดอาราบิกที่เราเห็นก็คือ 20,000 ฮะ 1,518 เขียนเลขไทยได้ 21,000 นะครับ 518 โอเคนะ ตัวหนังสือเราก็เขียนไปครับ 21,518 เขียนให้สวยนะ โอเค 21,518 เสร็จไปละนะครับ ข้อ 1 มาดูข้อที่ 2 ครับ ไม่เห็นอะไรเลย แต่เขาให้ไว้ตรงนี้ครับ เลขอะไรเนี่ย หลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น 43,420 ครับ ฉะนั้นเราเขียนเลยครับ 4 ก็เปลี่ยนเป็น 40,000 นะครับ 3,420 ถูกต้องตรงกันไหม ถูกต้องตรงกัน โอเค มาเขียนตัวหนังสือกันครับ 43,420 โอเค มาดูข้อที่ 3 นะฮะ ข้อที่ 3 ไม่ได้ให้ตัวเลขมาให้ตัวหนังสือมาครับ ตัวหนังสืออ่านว่า 60,700 60,700 เขียนยังไงครับ หลักหมื่นจะต้องมีตัวเลขทั้งหมดหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่นใช่ไหม ฉะนั้น 60,700 ก็จะเป็นหลักหมื่นเป็น 6 นะครับ หลักพันมีไหม หลักพันไม่มีใส่ 0 นะครับ 700 นะครับ ที่หลักร้อยเป็นเลข 7 นะครับ แล้วไม่มีหลัก 10 ไม่ได้บอกหลักหน่วยนะครับ ก็จะใส่เป็น 0 0 อ่านทวนอีกทีหนึ่งครับ 60,700 โอเค ถูกต้อง งั้นเขียนเป็นเลขไทยได้เลยครับ 60,700 ก็คือเลข 6 นะครับ เลข 0 นะครับ แล้วก็ 700 ถูกต้องเนาะ โอเคครับ ข้อที่ 4 นะครับ ตัวข้อความเขียนว่า 89,001 เอ็ดคืออะไรครับ เอ็ดคือ 1 เนาะ ฉะนั้นเขียนได้ครับ 80,000 89,000 หลักพันคือ 9 นะครับ เอ็ด แสดงว่ามีหลักร้อยไหม ไม่มี มีหลัก 10 ไหม ไม่มี เอ็ดคือ 1 โอเคครับ เขียนเป็นเลขไทยได้ 80,000 โอ้เขียนไม่สวย 80,000 นะครับ 9,000 1โอเคสำหรับข้อที่2นะครับ ครบถ้วนนะไม่เขียนอะไรผิดเนาะโอเคผ่านนะ ข้อที่3ครับ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวนครับ ข้อ1บอกว่า20เท่ากับอะไรครับ ให้เขียนตัวเลข ฮินดูอาราบิกแสดงจำนวนตรงนี้นะครับตรงนี้อ่านว่าอะไรเอามาเขียนเป็นตัวเลขตรงนี้ครับ20 10หมายถึงอะไรครับ หมายถึงเราลองดูอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่า อันนี้ก็คือเลข10ถูกต้องไหมอันนี้เลข20อันนี้เลข30มันจะเขียน3ก่อนแล้วใส่0ไปอีกตัวก็คือ30ใช่ไหมครับฉะนั้น20 10ก็คืออะไรครับ20ก่อนแล้วก็ใส่0ไปอีกตัวหนึ่ง โอเคไหม20 100ก็คืออะไรครับถ้า100ก็คือใส่0ไป2ตัว200ใส่0ไป2ตัวนะครับฉะนั้น20 100ก็คือ ใส่0ไป2ตัวโอเคไหม20 100นะครับ40 50ใส่45ไปก่อนครับ10ก็คือใส่0ไปอีก1ตัว45 100 45แล้วใส่0ไปอีก2ตัว45 พัน45ไปก่อนครับพันก็คือใส่0ไป3ตัวครับ โอเค ง่ายเนาะลบไปก่อนเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับ จะได้ไม่งง ข้อที่3นะครับ780นะครับ ก็คือ78 10ถูกไหม78 10นะครับ 7,800 คืออะไรร้อยครับนี่ดูตรงนี้ก็ได้ครับ หลักร้อยคือ0 2ตัวฉะนั้นเขียน78ร้อยถูกไหม78ร้อย ทีนี้ข้างหลังเขียนว่าพันอะไรพันครับพันก็คือ0 3ตัวก็ตัดมาตรงนี้ครับ78พันนั่นเองก็ตกลงเป็น78หมดเลยครับ78 10 78ร้อย78พันลองเขียน เองไหม78 10ก็คือใส่0เป็นตัวตรงไหมฮะตรงกันเนาะ78ร้อยก็คือใส่0ไป2ตัวตรงกันเนาะ78พัน78ใส่0ไป3ตัวตรงกันนะโอเคครับ งั้นถูกแล้วครับ ได้คำตอบมาอย่างนี้โอเค ข้อที่4 900เท่ากับอะไร10ครับ900เท่ากับอะไร10 10ก็คือเลข0ตัวเดียวครับฉะนั้นก็คือ90 10นั่นเองครับ เห็นนะ90 10 อะไรเท่ากับ51ร้อยก็51ที่มี0 2ตัวนั่นเองครับ อะไรเท่ากับ63พันก็คือ63ที่มี0พันก็คือ3ตัวเนาะ ได้มาอย่างนี้นี่เองครับ เป็นอันว่าโจทย์ข้อนี้นะครับสำหรับหน้าที่2นี้เรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูหน้าที่3กันเลยครับ